สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ iPhone two Hand อีกแล้วนะครับ วันนี้ iPhone two Hand มีสินค้าใหม่เข้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Gen ห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เป็นเครื่องใส่ซิมได้หายากสุดๆ สเปค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ประกันยาวๆนะครับ เหลืออีก สิบเอ็ด เดือน เรามาดูสินค้ากันดีกว่า ดูอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ใหม่มากเลย เจ้าของคือไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้ประมาณ สาม ครั้ง เขาบอก เขาบอกใช้ไม่ถนัด เพราะว่าเขาใช้ Android มาก่อน เอ่อ สภาพเครื่องนะครับ เรามาดูกัน สภาพเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ส่องกับแสงยังไม่มีรอยเลยครับผม รอยขนแมวก็ไม่มี ใหม่มาก ดูตรงตูดที่ชาร์จแบตก็ไม่มีรอยเลยนะครับ เอ๊ะ ดูมุม มุมก็ไม่มีนะครับ เครื่องนี้ติดฟิล์มกันรอยให้แล้ว ด้านหลังก็ใสๆ โลโก้ไม่มีรอย ดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าติดกระจกมาให้แล้ว ใหม่สดๆ <coughs> เรามาดูข้างในตัวเครื่องกันดีกว่า อ่า ข้างในตัวเครื่องนะครับ เป็น iPad Pro สิบสองจุดเก้า รุ่นที่ ห้า โมเดลไทย เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก อ่า มี อี เอ็ม ไอ นะครับ อี เอ็ม ไอ ก็คือใส่ซิมได้ อ่า เป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง อยู่นะครับผม ใครสนใจก็ซื้อไปแล้วก็ไปอัพได้ เครื่องนี้ใหม่มาก สภาพดีสุดๆเลยครับ ลองมาฟังเสียงกันดีกว่า เสียงใสๆ ปุ่ม ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ปกตินะครับ ใครสนใจลอง <coughs> ติดต่อเข้ามาได้ครับ รายละเอียดและราคาจะลงให้ข้างล่างคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม